ยังตามกันต่อเนื่องนะครับสำหรับดราม่าลัทธิเชื่อมจิตครับซึ่งเมื่อวานนี้นายสิทธิชัยทองศรีหรือว่าทนายเสือซึ่งเป็นตัวแทนของทนายธรรมราชสารปัญญาทนายความส่วนตัวของนายพิชยะและนางสาวณัฐพรรวมถึงน้องไนท์ที่เมื่อวานนี้เดินทางไปยื่นหนังสือเพื่อสอบถามกับสำนักพุทธหลังครอบครัวเชื่อมจิตข้องใจว่าทำไมสำนักพุทธใช้คำว่าลัทธิแล้วมันแปลว่าอะไรแล้วก็คำถามที่สองคำว่ากลุ่มลัทธิจิตแปลว่าอะไรล่าสุดครับทนายอนันต์ชัยไชยเดชซึ่งเป็นประธานมูลนิธิกองทัพธรรมออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมโดยระบุนะครับว่าทนายธรรมราชทำไมไม่อ่านที่ผมตอบเลยครับลัทธิหมายถึงอะไรลัทธิเชื่อมจิตหมายถึงใครถามแบบโง่ๆก็หมายถึงพวกคุณนั่นแหละจบข่าวลัทธิหมายถึงและลัทธิเชื่อมจิตหมายถึงใครมูลนิธิทนายกองทัพธรรมขอตอบแทนสำนักพุทธมีประกาศจากเจ้าลัทธิเชื่อมจิตผมอ่านแล้วขออนุญาตตอบคำถามแทนประชาชนและสำนักพุทธแบบนี้ครับ หนึ่ง เราเป็นพุทธศาสนิกชนซึ่งเอาพระพุทธเจ้าไว้เหนือหัวกล้าประกาศว่าเป็นพุทธศาสนิกชนแต่พฤติการกลับตรงกันข้ามการกล่าวอ้างถึงพระพุทธเจ้าในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้ตรัสเอาไว้ชาวพุทธเราเรียกว่าตู่พระพุทธพจน์หมายถึงการกล่าวอ้างทึกทักเอาของผู้อื่นว่าเป็นของตัวพระพุทธพจน์หมายถึงคำที่พระพุทธเจ้าตรัสสั่งสอนทั้งที่เป็นร้อยกองซึ่งเรียกว่าคาถาและที่เป็นร้อยแก้วการตู่พระพุทธพจน์จึงหมายถึงการอ้างคำที่ไม่ใช่พระพุทธพจน์ว่าเป็นพระพุทธพจน์ดังนั้นการที่กล่าวอ้างว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าก็ดีการกล่าวอ้างว่าเป็นพระสักยมุนีก็ดีกล่าวว่าเป็นพระอนาคามีลงมาเกิดก็ดีการเชื่อมจิตก็ดีการรู้เองก็ดีล้วนเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏในพระสันตันตปิฎก ยี่สิบห้า เล่มพระวินัยปิฎก แปด เล่มและพระอภิธรรมปิฎก สิบสอง เล่มรวม สี่สิบห้า เล่มบทไหนหน้าไหนบรรทัดไหนที่ยืนยันว่าพระองค์มีพระโอรสอีกคนนอกจากพระราหุลเถระที่นิพพานไปด้วยอนุปาทิเศษนิพพานหรือกรณีพระอนาคามีที่ลงมาเกิดอยู่ตรงไหนในพระสูตรบอกมาหน่อยสิอ้างอิงพระไตรปิฎกฉบับอักษรบาลีสยามรัฐและอรรถกถาหรือฎีกาอนุฎีกาฉบับใดหรืออ้างพระไตรปิฎกฉบับลังกาหรือพม่าฝ่ายเถรวาทก็ว่ามาระบุมาให้ชัดนะอย่าพูดไปเรื่อยเปื่อยถ้าอ้างว่าเป็นพุทธแต่ทำเยี่ยงนี้เขาเรียกพฤติการแบบนี้ว่าแฝงตัวมาเพื่อกล่อนและบ่อนทำลายโดยการกลืนและบิดเบือนพุทธพจน์เป็นภัยต่อพุทธศาสนาเถรวาทกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันระบุไว้ชัดเจนในมาตรา หกสิบเจ็ด วรรคสองช่วยไปดูด้วยนะฝ่ายกฎหมายลัทธิถ้าเอาพระพุทธเจ้าไว้เหนือหัวจริงจะกล้าบิดเบือนคำสอนเยี่ยงนี้หรือชาวพุทธทั่วโลกเขาสงสัยและถามว่าก่อนออกประกาศใดๆให้ไปถามตัวเองก่อนปรึกษาแนวทางกันเสียก่อนอย่าเบลอเบลองงๆแล้วออกมาประกาศที่ขัดหรือแย้งต่อพฤติการชาวพุทธเขาไม่เอาด้วยครับ สอง ลัทธิหมายถึงอะไร เอาอย่างนี้นะครับถ้าไม่รู้จริงๆผมจะบอกให้ว่าการอ้างว่าเป็นพุทธศาสนิกชนซึ่งเอาพระพุทธเจ้าไว้เหนือหัวแล้วมีพฤติการที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นไม่สามารถนำมาเป็นเกราะและอ้างได้ว่าเป็นชาวพุทธได้หรอกครับมันก็คือลัทธิหมายถึงคติความเชื่อหรือความคิดเห็นที่มีผู้นับถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมานั่นแหละครับถ้าไม่รู้ประวัติศาสตร์พุทธศาสนาในการต่อสู้กับการบิดเบือนพุทธธรรมคำสอนผมจะเล่าให้ฟังในอดีตเคยมีมาแล้วกรณีขบวนการบิดเบือนคำสอนและพระไตรปิฎกในสมัยโบราณโดยพุทธศาสนิกชนที่คุณอ้างว่าเป็นนี่แหละเขาเรียกลัทธินี้ว่าลัทธิอนาคตวงศ์พระอนาคตวงศ์หรือที่เรียกในคัมภีร์ว่าทศโพธิสัตตุปฏิกถาสันนิษฐานว่ารจนาขึ้นในอาณาจักรล้านนาเป็นลัทธิต้นตอการตัดหัวเผาตัวถวายเป็นพุทธบูชาสมัยกรุงศรีอยุธยายันต้นรัตนโกสินทร์ย้อนกลับไปในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อกว่าสองร้อยปีก่อนก็เคยมีหลายคนกระทำเรื่องในทำนองดังกล่าวเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเรื่องพระอนาคตวงศ์ได้ส่งผลให้ผู้คนในยุคนั้นยึดถือเอาการสละชีวิตเพื่อบูชาพระรัตนตรัยแลกเอาพระนิพพานคงถือเป็นบุญกิริยาอันใหญ่หลวงและเป็นเรื่องน่าเลื่อมใสศรัทธานอกจากกรณีของนายบุญเรืองและนายนกยอมเผาตัวตายเป็นพุทธบูชาปรากฏว่ายังมีเหตุการณ์ทำนองนี้อีกเช่นมีสตรีบางคนไปสักการะพระพุทธบาทที่สระบุรีแล้วนำน้ำมันเทลงในอุ้งมือปั้นดินเป็นขายังร้อยได้ตั้งกลางใจมือจุดไฟแทนตะเกียงบูชาพระพุทธบาทซึ่งก็เป็นลักษณะเดียวกันกับการกระทำของนายบุญเรืองที่ว่าเอาสำลีชุบน้ำมันเป็นเชื้อพาดแขนทั้งสองข้างจุดเพลิงบูชาต่างประทีปทุกๆวันลัทธิความเชื่อนี้ฝังรากมาถึงรัชกาลที่สี่จนกระทั่งพระองค์ทรงตำหนิและประกาศเตือนถึงผู้คนที่ยังยึดคติความเชื่อนี้ว่าไม่ควรกระทำเป็นอันขาดดังความว่าได้ฟังคำเล่าลือและได้ฟังพระสงฆ์บางรูปที่ไม่ได้เล่าเรียนศึกษาพระไตรปิฎกธรรมให้รู้จริงมาเทศนาเลอะเลอะลำลามใกล้จะเสียจริตพรรณนาสรรเสริญว่าเป็นบุญเป็นกุศลมากแล้วหลงไหลเห็นตามไปเหมือนอย่างเผาตัวบูชาพระรัตนตรัยและเชือดคอเอาศีรษะบูชาพระเชือดเนื้อลองเลือดใส่ตะเกียงตามบูชาตั้งแต่นี้สืบไปอย่าให้ใครเผาตัวบูชาพระตัดศีรษะบูชาพระเชือดเนื้อรองโลหิตตามตะเกียงบูชาพระเลยเป็นอันขาดเพราะว่าเป็นการขัดต่อราชการแผ่นดินผู้ซึ่งได้รู้เห็นและจะนิ่งดูดายเสียไม่ห้ามปรามหรือจะพลอยเห็นว่าได้บุญได้กุศลนั้นไม่ได้ถ้าผู้ใดได้รู้เห็นแล้วดูดายเสียไม่ว่ากล่าวห้ามปรามแย่งชิงเครื่องสัตราวุธจะให้ผู้นั้นเสียเบี้ยปรับตามรังวัดดังนี้เพราะมีศรัทธานำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นกลายเป็นความจงรักภักดีผิดๆจนกลายเป็นลัทธิไปและความศรัทธาในพระอนาคตพุทธเจ้านี้เรียกว่าเป็นลัทธิอนาคตวงศ์ดังนั้นผมขอถามว่า นี่เป็นการกระทำของคนที่อ้างว่าเป็นพุทธศาสนิกชนหรือไม่ครับทำไมโบราณจึงเรียกว่าลัทธิก็เพราะบิดเบือนพระไตรปิฎกไงล่ะเพราะฉะนั้นการอ้างว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าการเชื่อมจิตการอ้างรู้ด้วยตนเองเยี่ยงพระสัพพัญญูพุทธเจ้าบิดเบือนหรือตู่พุทธพจน์ทั้งสิ้นจะไม่เรียกว่าลัทธิเชื่อมจิตได้อย่างไรชาวพุทธอย่ายอมให้ลัทธินี้ดำรงอยู่ในสังคมพุทธเถรวาทเราเด็ดขาดโปรดเข้าใจตามนี้นะครับอีกหนึ่งเรื่องลัทธิอนุตตรธรรมลัทธิขโมยธรรมจากพระพุทธเจ้าและศาสดาทั้งปวงลัทธินี้ในประเทศไทยเรียกว่าวิถีอนุตตรธรรมเป็นศาสนาที่ก่อตั้งขึ้นในประเทศจีนเมื่อคศหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดคำสอนเป็นการประสานความเชื่อระหว่างลัทธิขงจื้อลัทธิเต๋าและศาสนาพุทธแบบจีนทั้งยังยอมรับขนบที่มาจากต่างประเทศลัทธินี้เคยถูกรัฐบาลกวาดล้างอย่างหนักจึงย้ายไปเผยแพร่ที่ประเทศไต้หวันในประเทศจีนลัทธินี้ยังไม่ได้รับการยอมรับแม้ผู้นับถือลัทธิอนุตตรธรรมจะเชื่อว่าธรรมะของตนสืบมาจากศาสนาพุทธนิกายเซนหมายถึงบิดเบือนคำสอนจากพุทธนิกายนี้นั่นเองก็กลายเป็นลัทธิใหม่ดังนั้นการอ้างว่าเป็นพุทธนิกายใดแต่บิดเบือนและสร้างเรื่องราวใหม่ที่อ้างอิงหลักการในพระไตรปิฎกไม่ได้เขาก็เรียกว่าลัทธิหรือความเชื่อของพวกคุณทั้งนั้นแหละครับแต่เป็นความเชื่อที่มีสารตั้งต้นจากการหยิบพระพุทธพจน์ไปบิดและเบือนให้เข้ากับความเชื่อของพวกคุณเองอย่าถามสำนักพุทธเลยว่าทำไมเขาเรียกแบบนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศก็เรียกลัทธิเชื่อมจิตทั้งนั้นแม้แต่มติมหาเถรสมาคมที่เป็นองค์ปกครองสงฆ์สูงสุดยังปรากฏคำว่าลัทธิเชื่อมจิตในมติมหาเถรสมาคมล่าสุดที่เล่ามาเป็นเพียงตัวอย่างย่อๆยังมีตัวอย่างลัทธิอีกเยอะวันหลังจะเล่าให้ฟังอีกถ้าไม่เข้าใจ สาม ลัทธิเชื่อมจิตหมายถึงใครถามแบบโง่ๆพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปเขาก็รู้กันหมดว่าหมายถึงใคร คงไม่ต้องไปถามสำนักพุทธหรอกครับว่าหมายถึงใครแทนที่จะเปิดศึกกับพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศสื่อมวลชนองค์กรปกครองคณะสงฆ์และหน่วยงานราชการโดยเฉพาะสำนักพุทธแห่งชาติผมว่าหาเวลาไปปรึกษาหารือและหาทางลงกันดีกว่าท่านตอบคำถามสังคมไม่ได้สักข้อและก้าวล่วงกฎหมายบ้านเมืองแบบถลำลึกและดำดิ่งลงไปเรื่อยๆใช้สติและปัญญาหาทางออกอย่าทำลายตนเองพุทธศาสนาและสังคมไทยหน่วยงานรัฐไม่ต้องไปกลัวกับคำถามอันไร้สาระนี้พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศเขาไม่ได้กลัวเกรงพวกนี้และรวมพลังต้านลัทธิเทวดาตายจนถึงที่สุดเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเถรวาทเราเต็มกำลังทนายอนันตชัยยังบอกด้วยนะครับว่าผมขอเตือนว่าสุทธิอสุทธิปัจจตังนานโยอัญญังวิโสตเยบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ใจย่อมรู้แก่ตัวเองอย่าหลอกตัวเองและเอาความเชื่อของพวกตนโดยใช้เด็กมาเซาะกล่อนบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาเถรวาทซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติเราอย่างเด็ดขาด มูลนิธิกองทัพธรรมตอบแทนสำนักพุทธแห่งชาติท่านไม่จำเป็นต้องตอบเพราะมันไร้สาระ